สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสวนพ่อนะครับผมรายการที่จะพาทุกท่านมาเรียนรู้ถึงเรื่องราวการทำการเกษตรนะครับผมครับวันนี้ก็มีชาวสวนบอกว่าทางในสวนมีปัญหานะผมช่วยลงมาดูให้เขาหน่อยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางไกลนะครับผมไปที่หน้าสวนนะครับผมของ คุณมนตรีนะครับผมก็ระยะทางก็เกือบเกือบสองร้อยกิโลนะครับผมระยะเวลาที่เดินทางก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆแน่นอนครับวันนี้ครับมีสปอนเซอร์นะครับผมช่วย ออกทริปในการออกค่าใช้จ่ายในทริปนี้นะครับผมทางบริษัทสิงห์มังกรนะครับผมแล้วก็ทางโกสูสอเกษตรพันธ์นะครับผมก็ช่วย เป็นค่าเดินทางนะครับผมแล้วก็ค่ากินระหว่างการเดินทางนะครับผมวันนี้จะเป็นยังไงกันนะครับเดี๋ยวก็ติดตามรับชมกันได้นะครับผมในคลิปวันนี้นะครับผมก็ติดตามรับชมกันเลยครับผม
ที่เรียบร้อยแล้วครับผม นั่งชมสวนครับผมไปท้ายรถกระบะ เรามาสวนลูกค้าครับ เรามาทางสวน เอฟ ซี ดูหน้าสวนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ไม่เจอปัญหาอะไรที่ ร้ายแรงนะครับผมตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงตัดแต่งกิ่งนะครับผมเขากำลังฟื้นสภาพต้นนะครับทางเจ้าของสวนกำลังฟื้นสภาพต้น ก็ หลังจากตัดลูกเสร็จก็ล้างต้นนะครับผมแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะครับผม ล้างต้นไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีการล้างต้นอีกรอบหนึ่ง เพื่อล้างพวกราสนิม อะไรที่อยู่ตามหน้าใบนะครับผมเพื่อว่าจะได้เติมอาหารให้มันแตกยอดใหม่นะครับผม มาพร้อมกับทีมงานนะครับผม
เช้าอีกวันหนึ่งของเมื่อวานนะครับผมก็เมื่อวานเข้าสวนนะครับผม ก็ไปเจอในสวนไปเจอเจ้าของสวนแล้วก็พูดคุยกันนะครับผมว่าในสวนมีปัญหาอะไรบ้าง ก็เข้าไปเจอพูดคุยเรียบร้อยกันก็สรุปได้ว่าทางสวนนะครับผมก็มีปัญหาโดนอัดยามานะครับผมแล้วก็โดน ทาง ตัวแทนจัดจำหน่ายบริษัทหรืออะไรเข้าไปนี่แหละครับที่ว่าสรุปเป็นเนื้อหาได้ว่าเขาอัดยามาไม่ตรงไม่ตรงประเด็นนะครับผมแล้วก็ให้ยามาเกินในคลังก็มียาเหลือเยอะมากนะครับผมก็ ทางผมก็เข้าไปพูดคุยนะผมแล้วก็ช่วยกันจัดการยาที่เหลือนะครับผมให้นำมาใช้ได้จนหมดนะครับผมก็มียาของ ที่จะซื้อใหม่แล้วก็ยาเก่ามาเคลียร์ด้วยก็เคลียร์ยาเก่าให้หมดในคลังนะครับผมเพราะยอดยาเก่านี่ก็เกือบครึ่งล้านนะครับผมของทางลูกค้าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม ก็ตามนั้นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวพวกผมจะเคลียร์ ยาช่วยเกษตรกรนะครับผมแล้วก็จัดการระบบการวางปุ๋ย ปุ๋ยก็วางส่วนมากที่เขาเข้ามาเจ้าก่อนเข้ามานะครับผมที่ว่าเขาเข้ามาดูแลเขาบอกเข้ามาดูแลก็ไม่รู้จริงไม่จริงนะครับปุ๋ยเหลือเยอะมากเลยครับผมแล้วก็เน้นเป็นปุ๋ยทางใบด้วย สำหรับผมนะครับผมผมจะเน้นเป็นปุ๋ยทางดินนะครับผมเพราะสำหรับผมผมคิดว่าต้นไม้นะครับการกินทางดินต้องเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ทางใบจะเป็นแค่อาหารเสริมเท่านั้นนะครับผม เหมือนกับคน กินข้าวนะครับผมคนกินข้าวก็คืออาหารหลักก็คือต้นไม้จะกินอาหารทางรากนะครับผมส่วนทางใบก็จะเป็นพวก ของเสริมอาจจะเป็นเครื่องชูกำลังนะครับผมให้กระชุ่มกระชวยนะครับผมก็พวก เอ็มร้อยหรืออะไรต่างๆที่เรากินเข้าไปนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องวางระบบกันใหม่นะครับผมก็เน้นทางดินปรับปรุงสภาพดินนะครับผมแล้วก็ให้ต้นไม้ได้กินอาหารทางรากแบบเต็มที่แล้วเราก็ให้เสริมทางใบเอานะครับส่วนไหนที่ขาดนะครับผม ก็เรื่องการบริหารจัดการสวนนะครับผมใครที่ว่าสนใจนะครับผมให้ทางผมเข้าไปช่วยนะครับผมหรือมีปัญหาอะไรในสวนนะครับอยากให้ผมเข้าไปช่วยดูแลเข้าช่วยแก้ไขนะครับผมก็ติดต่อกันมาได้ ทาง ไลน์เลยนะครับผมที่ผมได้ทิ้งไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น คิว อาร์ Code ไว้ที่ หน้าจอนะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้สามารถสแกนเข้าไปดูได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้หรือมีปัญหาจะปรึกษาหรือให้ผมเข้าไปช่วยดูแลแก้ไขนะครับผมก็สามารถ ติดต่อกันมาได้นะครับผมก็ผม สามารถเข้าได้ผมจะไปเข้าให้นะครับผมก็ต้อง <coughs> ฝากทุกคนด้วยนะครับว่าช่วงนี้นะครับ ผลผลิตราคา เป็นไปตามกลไกการตลาดนะครับก็เราต้องลดต้นทุนนะครับผม แล้วก็เพิ่มกำไรนะครับผมการจัดการบริหารสวนที่ดีเราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวผมจะฝากบรรยากาศไว้ในคลิป อาจจะเป็นก่อนหน้านี้หรือหลังท้ายคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าว ลาในคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะลงทางสวนของใครนะครับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เรียนรู้แบ่งปันและสร้างแรงบันดาลใจ เชิญทุกท่านมาชม สวนสวยของเรา เกษตรสุดสวนพ่อรอต้อนรับ